เมื่อวานนี้นะครับทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
ครับ
เราก็ได้เปิดพรรคและก็รับฟังสมาคมผู้ประกอบการภัตตาคาร
อืมภัตตาคาร
ร้านอาหารนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ Grab แอปพลิเคชันต่างๆไม่ว่าจะเป็น
อือฮึๆ
LINE MAN วงใน
อืม
Grab อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็ได้มีข้อเสนอแนะมาหลายข้อที่ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์
ครับ
ต่อโครงการนี้
ฮะ
อย่างเช่น เรื่องของวงเงิน
เออ
ที่เขาถามว่าปรับเพิ่มได้ไหม
โอ้โฮ
จาก150เป็น200นะครับแล้วก็ระยะเวลาในการใช้คือเขาอยากจะให้เหมือนกับว่าหยอดกันเป็นรอบ
อา อ๋อเป็นรอบๆเหรอครับอืม
ๆหยอดกันเป็นรอบๆเพราะว่าเวลาที่ได้สิทธิ์พร้อมกันหมดเนี่ยมันลงมาตู้มเดียว
ครับ อืมๆอ๋อมันตู้มเดียว
ถ้ามันลงมาตู้มเดียวเนี่ย
เออ
แต่ความขีดความสามารถของผู้ขายมีจำกัด
ครับ
มันก็ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเงินมันหมุนได้ไม่เต็มที่นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ที่ได้มาเนี่ยผมก็ได้รวบรวมความเห็นเนี่ย
มันก็อาจจะเป็น อืม อืม
ส่งให้ท่านว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไปละท่านเอกนิติเนี่ยนะครับท่านก็
ครับ อะฮะ
active มากให้ข้อเสนอแนะแล้วก็ได้ฝากคำถามถึงผู้ประกอบการด้วยว่าจะร่วมกันพัฒนาอย่างไร
ครับ อืม
ยกตัวอย่างอย่างเช่นการลดค่า GP
ครับ
ของแอปพลิเคชันในช่วงโครงการครับ
อ๋อ